สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่แพลหายไปนานมากว่าทำงานเยอะสุดๆเลยค่ะ ก็มีburnout อะไรไปนิดนึงเนาะอ่ะวันนี้กลับมาเพื่อที่จะสร้างความตระหนักรู้เรื่องความรู้ทางการเงินกันนะคะคำถามค่ะที่แพลอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองเนาะคือถ้าพรุ่งนี้เราไม่มีรายได้แล้ว เราถูกเลิกจ้าง เราจะอยู่ได้อีกกี่วัน มันเป็นคำถามที่กระตุกต่อมใจแพลมากๆเลยก่อนหน้านี้เนาะเพราะว่ามันรู้สึกว่าเออว่ะถ้าอยู่ๆรายได้เราหายไปเลยแพลจะสามารถอยู่ได้กี่วัน ซึ่งโลกสมัยนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ๆก็อาจจะมีโรคแบบใหม่เกิดขึ้นภายในพรุ่งนี้ แล้วมันก็แพร่กระจายไปทั่วโลกเลยอย่างที่เราเห็นกันอย่างเช่นโควิดเนาะซึ่งเราก็ไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือวางแผนล่วงหน้า เพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่ค่าติดแกรม ผ่อนหนี้บัตรเครดิต ผ่อนหนี้บ้านเยอะแยะไปหมดจริง ๆ แล้วชีวิตเรามีค่าเนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นรายรับเนี่ยเราควรจะต้องวางแผน รายจ่ายควรจะต้องวางแผน ดังนั้นนะคะอยากให้ทุกคนเนาะมาตรวจสอบสุขภาพทางการเงินของทุกคนไปพร้อมๆกันด้วยชุดความรู้ทางการเงินที่แพรกำลังจะพูดในวันนี้ค่ะ ซึ่งความรู้ทางการเงินนะคะ มันก็คือความรู้ในการจัดการบริหารงบการเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งงบการเงินนะคะมีทั้งหมด สาม งบค่ะ งบแรกเรียกว่า cash flow statement ค่ะ งบเนี้ยเขาจะเรียกเป็นภาษาไทยว่างบกระแสเงินสดค่ะ งบนี้เราเอาไว้เพื่อรู้ว่ารายรับเรามาจากไหนบ้าง รายจ่ายจากทางไหนบ้าง มันเป็นคล้ายๆ mobile banking เนาะ เห็น transaction ตลอดว่ามีอะไรเข้ามีอะไรออกบ้าง งบที่ สอง ค่ะ ก็คืองบ income statement หรือว่างบรายรับรายจ่ายนั่นเองค่ะ งบเนี้ยเราจะทำกันทุกเดือนเนาะ เพื่อที่จะรู้ว่ารายรับเรามาจากทางไหน รายจ่ายทางไหนที่เป็น fixed expense variable expense เนาะ หรือว่าจะเป็น saving investment ต่างๆ แล้วก็งบสุดท้ายค่ะ เรียกว่า balance sheet ค่ะ หรือว่างบดุลนั่นเอง หรือเป็นชื่อใหม่ของเขาคืองบแสดงฐานะทางการเงินนั่นเองค่ะ งบนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการบอกว่าเราเนี่ยมีเงินของเราอยู่ในมูลค่าทั้งหมดเท่าไหร่ สมมุตินะคะว่าเรามีทรัพย์สินทั้งหมด สิบ บาท ซึ่ง ห้า บาทนี้เป็นเงินเราและ ห้า บาทนี้เป็นเงินของแบงค์ที่เรากู้มา ดังนั้นมูลค่าของทรัพย์สินที่เรามีอยู่ค่ะ ทั้งหมดที่เป็นของเราเนาะหรือเรียกว่าเงินกูนั่นเอง เงินกูเนี่ยก็คือ ห้า บาท ส่วนเงินกู้ก็คือ ห้า บาทนั่นเองค่ะ ดังนั้น net worth หรืองบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ มันเพื่อบอกให้เรารู้ว่าเงินกูจริงๆแล้วมีเท่าไหร่วะ อะไรประมาณนี้นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะแพลจะลงลึกไปเรื่องรายได้ค่ะ หรือรายรับนั่นเอง ทุกคนชอบใช่ไหม ถ้าชอบพิมพ์มาเลย รายรับ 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 <laughs> รายรับที่แพลจะพูดวันนี้นะคะ เป็นรายรับ ห้า ขั้นหรือว่า five income ladders ค่ะ คนรวยส่วนใหญ่นะคะ จะเอารายได้แบบนี้แหละนำเขาไปสู่อิสรภาพทางการเงินนั่นเองค่ะรายรับแรกค่ะแพลเชื่อว่าทุกคนที่ดูแพลอยู่เนี่ยมีแน่นอนก็คือ active income ค่ะ active income เนอะก็คือรายได้ที่เราเอาแรงเวลาและความรู้ไปแลกเงินนั่นเองค่ะ ถ้าแยกออกมาจากในนี้อีก สอง อันนะ ก็คือ หนึ่ง earn income earn income ก็คือใช้แรงความรู้และเวลาแลกเงินนะคะ สอง คือ capital gain capital gain เนี่ยก็คือกำไรส่วนต่างนั่นเองค่ะกำไรส่วนต่างเกิดจากการที่เราซื้อทรัพย์สินหนึ่งมาในราคาที่ต่ำแล้วก็ขายในราคาที่สูงขึ้นกำไรที่เกิดจากใน gap นั้นเรียกว่า capital gain นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพากลัวทุกคนงงมากเลย Income นี้นะคะจะอยู่ในหมวดหมู่ของ active income นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นมาตรงนี้ให้นะคะ ทุกคนจะได้เข้าใจพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็ สอง ค่ะ เขาเรียกว่า leverage active income นั่นเองค่ะ อย่างเช่นพอมีคาเฟ่เนาะเล็กๆที่หนึ่งคาเฟ่นั้นเนี่ยแพรจ้างคนมาทำแทน อันนี้ก็คือการที่แพร leverage โดยการใช้คนที่มีทักษะความสามารถที่จะเป็นบาริสต้าหรือว่าทำร้านอาหารทำแทนแพรได้ อันนี้เรียกว่า leverage active income นั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็น business เล็กๆเนี่ยค่ะ รวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเรายังต้อง active อยู่เนาะ แล้วก็ income ขั้นที่ สาม ค่ะ เรียกว่า semi passive income นั่นเองค่ะคำว่า semi เนี่ยมันก็บอกแล้วนะว่ากึ่งกึ่งครึ่งครึ่งซึ่งอันนี้ก็คือการเป็นกึ่งกึ่งครึ่งครึ่ง passive income นั่นเองค่ะ จริงๆ เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ leverage นะคะ leverage active income ที่เป็นเรื่องธุรกิจเล็กๆ หรือว่าจะเป็นโรงแรมเล็กๆ เนาะ แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ semi passive income เนี่ยค่ะ เราวางระบบไว้ให้พนักงานหรือทีมของเราเนี่ยทำงานแทนเราได้เนาะ ซึ่งอันนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราในระยะยาวเนี่ยเกิดเป็น passive income ได้นั่นเองค่ะ income ที่อยู่ในหมวดหมู่นี้อีกก็คืออย่างเช่นการทำการเป็นนายหน้าขายประกันนะคะ ช่วงแรกเนี่ยจะทำได้ได้เงินเยอะมากๆเลยแล้วก็จะได้เป็น passive เล็กๆๆๆในปีหลังๆเนาะ มันก็คือการทำครั้งเดียวเหนื่อยในช่วงต้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมาในระยะยาวนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างของแพลที่ได้เนี่ยก็คือเป็นโรงแรมขนาดเล็กเนาะ แพลก็เซตทำระบบ พี เอ็ม เอส ก็เป็น Property Management System นะคะ อันนี้ก็ทำให้แพลสามารถไม่ต้องทำงาน Active อยู่ตลอดได้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจที่จะทำโรงแรมขนาดเล็กแบบแพลนะคะ เดี๋ยวแพลก็จะมีคอร์สสอนภายในเดือนสิงหา แล้วก็จะมี webinar ภายในเดือนหน้าด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงจะมาแจ้งอีกทีนึงเนาะ โอเค income ขั้นถัดไปค่ะ income ขั้นที่ สี่ ค่ะ เรียกว่า passive income นั่นเอง passive income เนี่ยใครๆก็ใฝ่ฝันเนาะ คือการที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย แต่มีรายได้เข้ามาตลอด ซึ่งสิ่งนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้ลงแรงตั้งแต่ทีแรก semi passive income นะคะ ถ้าเราพัฒนาระบบวางแผนตัวระบบ แล้วก็ copy สิ่งเดิมๆไปทำหลาย ๆ ที่นะคะ ในวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดกลายเป็น passive income ได้ค่ะ จาก semi เป็น passive นั่นเอง ซึ่งตัวอย่างนะคะจากขั้นที่ สี่ นี้นะคะ ก็อย่างเช่นอ่ะการที่เราถือหุ้นในบริษัทใหญ่ๆเนาะแต่ว่าเราอาจจะต้องเป็นคนลงทุนเอง หรือว่าเกิดจากการที่เราเนี่ยไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น การลงทุนในการทำโรงแรมเล็กๆเนาะหลาย ๆ ที่อย่างนั้นนั่นเองเนาะมันก็จะผูกกับ semi passive income หรือว่าทำบริษัทขึ้นมาที่นึงเหมือน The Flash นั่นเองค่ะ ก็คือเหนื่อยตอนแรกแล้วก็ copy สิ่งที่ประสบความสำเร็จไปที่อื่นค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะขั้นที่ ห้า ค่ะ portfolio income ค่ะ หรือว่า portfolio passive income เนาะมันก็เป็น passive เล็ก ๆ ที่เกิดจากการที่เราเนี่ยเอาเงินเราส่วนหนึ่งนะคะ ไปให้คนอื่นลงทุน อย่างเช่น การซื้อกองทุน การซื้อหุ้น การได้เงินจากลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่ลงทุนเล็ก ๆ ตลอดตลอดในหุ้นคนอื่นเนาะหรือกองทุนอะทำให้พอร์ตเราสามารถเติบโตได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ทุกคนนะคะก็ฟังมาครบ ห้า ขั้นของรายได้กันแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าตัวเองอยู่ขั้นไหนบ้าง ได้รายได้จากขั้นไหนบ้าง สิ่งที่แพรอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองค่ะว่า คุณอยากได้รายได้จากขั้นไหนมากกว่ากัน แล้วอยากจะโฟกัสที่ขั้นไหน ให้เวลาตอบ สิบ วินาทีค่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
จบแล้วค่ะ ถ้าถามแพรว่าควรจะมีช่องไหนนะคะ เราก็ควรจะมีทุกช่องนั่นแหละ มีจากหลายช่องทางมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความปลอดภัยทางด้านรายได้มากขึ้นเท่านั้นค่ะ สมมุติว่าขั้นที่หนึ่งมันหายไป ก็จะมีขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า มาทดแทนเนาะ ยิ่งถ้าเราแก่ขึ้นเนี่ยเราคงไปทำขั้นที่หนึ่งได้ไม่มากนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่คนรู้แล้วเนี่ย ก็ลองวางแผนดูเนาะว่าศักยภาพที่เรามี ความสามารถที่เรามีเนี่ย เราสามารถไปต่อยอดเพื่อให้เกิดรายได้จากช่องทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันไหนได้มากขึ้นบ้างค่ะ แล้วก็เหมือนที่แพรบอกเนาะทุกคนควรจะมุ่งไปที่การมี passive income แต่ก่อนจะมี passive เราก็ต้องมี active ก่อนนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากอยากให้แพรวนะคะ ช่วยวางแผนทางการเงิน แล้วก็ดูว่าเราควรจะเพิ่มรายรับจากช่องไหนบ้าง จากศักยภาพที่เรามี หรือควรจะทำอะไรในขั้นถัดไปของการเงินนะคะ ก็สามารถทักมาหาแพรวได้เลยค่ะ แพรวก็จะให้เป็นแดชบอร์ดแบบนี้ ให้ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้สุขภาพทางการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง เพราะสุขภาพทางการเงินก็สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพทางใจนะคะ เงินไม่มีใจก็หว้าเหว่นะคะ แต่ถ้าใจหว้าเหว่มีเงิน เราก็เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นได้ ถูกต้องไหมคะทุกคน <laughs> ใครคิดเหมือนกันกับแพรวก็ส่งหัวใจมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะ เราพูดกันเหมือนไลฟ์เลย คลิปนี้นะคะแพรก็จะจบกันไว้ที่ Active Income ค่ะ ใครมีคำถามสงสัย หรืออยากจะรู้ด้านอสังหาอื่นๆ ก็สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ได้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์มาที่ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ รอติดตามชมคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเราจะพูดกันถึงเรื่องรายจ่ายค่ะ สำคัญมากพอๆกับรายรับนั่นเอง เราอาจจะเจ็บปวดที่ต้องพูดถึงมันหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องทำค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ความรู้ทางการเงินในวันนี้ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บาย